ผงชูรสผงชูรส
เออ
มึงหาน้ำตาลมันอยู่ในขวดพลาสติก
พลาสติกนะ
ขวดน้ำน่ะขวดพลาสติกนั่นน่ะเห็นไหมเออ
อ๋อหนูจะไม่ใส่ผงชูรส
หนูจะไม่ใช้ผงชูรสโอเคดมผงชูรสไป3 กือแล้วเทเลยนะขวดน่ะ มึงเห็นมะเขือเทศปะล่ะน่ะ
มี
ลูกใครวะเนี่ยหลงทางมา ตอนชวนจะกินไหม ไม่ตอบทำไปเล่นตัวมวงงอนสม ไงล่ะทำกินเองนะทีนี้
ป้าไม่ทำให้
ไม่ขำหรอก หัวเราะเยาะเฉยๆ
ให้หนูทำเฉยเลย
เอ้า
อันนี้ใส่เท่าไหร่นะ
มึงเอามึงปรุงมึงก็ชิมสิเฮ้ยมึงใส่2-3 ช้อนไปก่อนแล้วมึงก็ค่อยใส่ใหม่3 ช้อนพอน้ำปลานิดหน่อย
2 ช้อน
เออเอาถ้าไม่กินเค็มก็2กูกลัวหัวทิ่มลงมาใส่ครกอยู่ ดูท่ามึงนั่ง
เอาเขาเรียกว่าอะไรนะคนมีฝีมือตอน
เออทำไปเถอะ สมน้ำหน้าจะทำให้กินแล้วทำเป็นลีลาไม่ตอบ พอตรูเข้าเตียงนอนแล้วเป็นไง ลูกบ้านใครวะเนี่ยลูกใครเนี่ย ลูกยายพินหรือลูกยายน้อยเนี่ย มันมาผิดบ้านแล้วเนี่ย
ตำ แล้วก็ใส่
น้ำปลานิดหน่อยพอ
นิดหน่อยจริงๆมันจะอร่อยไหมเนี่ย
เออมัน
บอกให้ป้าตำก็ไม่เอา
อ้าวนอกเหนือผงชูรสก็จะอร่อยแล้ว <laughs> หนูจะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงชูรสก็กินตามแบบไม่ผงชูรสแหละเนาะ
เอา
กูสงสารคนท่าตำเนี่ยนะ
ติดนะ เอามันจะอร่อยไหมเนี่ยป้าเอ้ย
จับเข้าปากชิมดูสิ มันก็จะอร่อยสมกับที่มันอยากกินนั่นแหละ ทีหลังอย่าเล่นตัวเวลาชวนอย่าเล่นตัว
อืม
แซ่บไหม มันก็แซ่บตามที่ไม่ใส่ผงชูรสแหละถ้าอยากให้มันแซ่บก็โยนผงชูรสเปราะลงจบ เอาไหมผงชูรสหรือไม่เอา
อืม
เออก็ตักออกล้างโคกเก็บคืน
แป๊บนึงแล้วรสชาติยังไม่รู้เลย
มันไม่รู้รสหรอกเพราะว่าปากมันกินยาเหมือนป้า ปรุงยังไงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ป้าว่าให้น้ำปลาร้า3กระปุกก็3ช้อนมึงบอกก็2 เห็นไหม
อืม
บอกแล้วว่าถ้า3จะพอดีเป๊ะ
เออ
เอาช้อนใหม่มาตักมันจะได้ไม่บูด เอา
ต้องสามไง
แล้วกินคู่กับอะไรเนี่ยข้าวเหนียว
อืม
เออนั่นแหละ ข้าวเหนียวมีแล้วนู่นข้าวเหนียวในกระติก เชิญคุณพี่คุณหญิงกินเถอะ
ส้มตำฉัน
จ้าส้มตำของฉัน แกมาตำบ้านฉันกินของฉัน
เอา
กินเลยเอาแล้วมันจะตำทำไมนักหนามันจะเละเออรี่
โอ้ย
โอ้ยปวดมาก
คิดถึงไอ้บีวะมันตำให้กิน
เฮ้ยเฮ้ยอีบีมึงฟังนะ มันไม่ได้คิดถึงมันเพราะว่ามันรักมึงนะเว้ย มันคิดถึงมึงเพราะว่ามึงตำส้มตำให้มันกินเว้ย ดูมันจริงจังและจริงใจมากเว้ยเฮ้ยดูหนังหน้ามันด้วยเว้ยเฮ้ย
ดูหนังมา
เนี่ย ดูแลลูกกำพร้าก่อนพี่น้อง ปวดเอวมาก
อุตส่าห์จะลดน้ำหนักในเนี้ยวันเนี้ยจะไม่กิน
อ่ะ อย่ากินสิงั้นน่ะอย่ากิน ไม่มีใครบังคับนะเนี่ย
มันอดไม่ได้ท้องมันร้องนี่
จ้า ไม่มีใครบังคับเลยนะ นี่บินเนี่ยเอาไว้ทำไมนี่บินเนี่ยบินเนี่ย ใบเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งดิ
เผื่อป้าคิดว่าหนูโกงไงเอามาให้ป้าดู
โอ้ย โอ้ยเอาเงินสดมาให้แล้วมึงจะเอาบินมาทำไม มึงสีสันหน้าตา มันก็โอเคโอหยังอยู่ดอก กินไป พอรอดตายไปหนึ่งคาบ
อืมไม่มีอะไรแอมเลยใช่ไหม
อะไรแอมล่ะ กับข้าวป้าก็หมด ถ้ามึงไม่ทอดไข่ มึงไปทอดหนากระทะตะดำน่ะตั้งเลยกระทะทอดไข่ป้าเมื่อเช้า นั่นน่ะในเตาอ่ะ
กิน
เฮ้ยเช็ดแล้วเข้าเลยเดี๋ยวป้าป้ามามีดทิ่ม
อืม
เช็ดผ้าเลยเช็ดผ้าแล้วเอามีดทิ่มอันนั้นเลยเดี๋ยวป้าป้ามาล้วงพึบ แกยิ่งไม่ชอบเปิดไฟ เอากล้องกูก็ขี้เกียจเนาะ ชัดมั่งไม่ชัดมั่งวะ นู่นไข่เอาไข่เอากระทะดำป้าเห็นไหมวางอยู่เตาอ่ะตั้งเลยเปิดไฟคอยเลย อันสุดท้ายเออ นั่นแหละเอาน้ำมันใส่เลยนั่นน่ะน้ำมันนี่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 
น้ำมัน
หลังหม้อหุงข้าว นี่นะ อ่ะทอดไปเลย ไปโลดเดี๋ยวมันก็สุกเอง นั่น ไม่ต้องไปกวนมันปล่อยเลย เดี๋ยวค่อยกลับ
อืม
เอานี่ ไปก่อนอย่าพึ่ง อีบีบอยู่กันยังอีบีสองมาอีก <laughs> กูละเพียกูละเบียเลย อีบีคงจะจามแอ๊กแอ๊กอยู่ตอนนี้
อืม
ใครบ่นถึงกูวะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรโดนบ่นด้วยนะ หิวหลายกระทะพันในหอนจะอยากใส่ไว้หลาย สุกเหมือนเดิมเหรอวะไข่อ่ะ จานมารอใส่ไข่ลูก อย่าเปิดแรงสิกูเช็ดไปเมื่อกี้มึงเปิดแรงมันก็กระเด็นออกมาอีกน้ำนั่นน่ะ แล้วก็ลงพื้นแล้วก็แฉะ ลูกเต้าเด้าดากนี่
อืม เดี๋ยวสิ
ข้าวไม่ต้องอุ่นใช่ไหมกินเลยใช่ไหมข้าวเหนียว
ไข่ก็ร้อนแล้วนี่
กินไปเถอะ เดี๋ยวไปสุกในท้องเอง ข้าวเหนียวบอุ่นมันบอกว่าไข่กระห่อนแล้วสันว่า <laughs> โอ้ยกูละเพียกับมึงเหลือเกินเนาะ เอา จะได้กินดีแหละ เดี๋ยวค่อยกลับข้างมัน ไข่ยังไงมันก็สุกอยู่แล้ว
เหมือนน้ำเนาะ
ไม่เหมือนหรอกไข่มึงตีไข่ไม่แตก ไข่ไม่เข้ากันแต่ป้าก็ชอบกินไข่แบบนี้ไม่ชอบตีไข่ให้แตก เราข้างนึงก่อนให้มัน สุกกับข้างทีเดียวจบ
อืม
แม่เฮ็ดอันนั่นเด้คุณหญิงยุพิน <laughs> คุณหญิงยุพินเฮ็ดสปาเกตตีผัดขี้เมา ไปบ้านแม่บ่กินเด้ ลบมากินไข่บ้านแม่ยายน้อยนี่นะมันจังแซ่บ ฟ้องเลยภาพเลยคุณยุพินเลย ลูกใครวะนี่ พอถามว่าลูกใครวะนี่มันจะตอบว่าลูกแม่ยายน้อยนั่นแหละ ลูกเจ้านั่นแหละนี่แหละมันมา เห็นไหม
แม่แกทำ อืม
อาจารย์ตักขึ้นเลยลูกกำลังขนาดนี้กำลังอร่อย ไป กินทีนี้ ไปเลยเดี๋ยวป้า เปิดทิ้งไว้เดี๋ยวป้าป้ามาเดี๋ยวจะนั่นป้าป้ามาสูบยาเนี่ยเมื่อคืนนะแห้งบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง เอ้าบ้าละ
อืม
เปิดหลายมันห่อน อ้าม
อืมอืม
นู่นผักอยู่ยอดหนึ่งน่ะในกระป๋องเอามาหยิบมานู่นน่ะ เอากระป๋องมาให้ป้าทีจะได้ให้ป้าป้าใส่ไข่พวกนี้ กระป๋องไอ้ลวกไข่เขา
อืมน่ากินมาก
ไม่ใจอ่อนเพราะฉันอิ่มแล้ว อร่อยอยู่ข้าวเหนียวเนี่ยมันสมมันว่าแหละพี่น้องว่าข้าวไม่ต้องอุ่นหรอกเพราะไข่ร้อนแล้ว
อืม
ความหิวอะนะข้าวบ่ต้องอุ่นดอกป้าไข่มันร้อนแล้วเอาข้าวเย็นนะมาจ้ำไข่มันก็พอดีร้อนมันบ่ขวัญ
อืม
อร่อยสิ
อืม โอ้ <laughs> คำใหญ่มากเลย
<laughs> เอากินไปตั้งหลายคำเพิ่งนึกได้เหรอ
อืม
อร่อยเห็นไหมอิ่มทีนี้ก็กินยาลดน้ำมูกไปเลยกลับบ้านก็หลับสลบเหมือด
อืม
พรุ่งนี้มึงมาเรียนถึงเรื่อง5 โมงเย็นเลยเนาะ กินไปเลยข้าว กินให้หมดนั่นนะป้าพรุ่งนี้ป้าจะได้หุงข้าวเจ้า กินข้าวเหนียว นึกอยากรู้ว่าท้องไม่ดีแต่นึกอยาก มัวแต่อันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีก็ไม่ได้กินเนาะนึกอยากก็อยากกินเนี่ยนะ <laughs> ไปแล้วจ้า <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ